ถ่ายภาพนี้เราไปออกไปเลยยิงเข้าไปเลยส่ง ทางนี้ใช่ไหมครับ นี่มันเพิ่งทำใช่ไหมครับแบบนี้
นี่อย่างโปรมันเป็น ยืนบัวเลย นี่อะไร บางทีเขาอาจจะทำผักทำอะไรของเขาไม่หน่อยนะ เพราะว่าคือได้เขาผักตรงนี้ถ้ากินดินตรงนี้แต่นี้ตรงนี้ใจเย็นนะ ใครเช้าใครออกได้ยินเสียงรถนี่จะรู้ไหม เราเขาเลยเราไม่เห็นแต่เราเห็นเขา
สุนยัง
อะไรอ๋อได้พอ อันนี้มุนอันนี้แต่
มันเก็บโกงให้เราเรียบร้อยเลย
อ๋อเก็บมาของไงเนาะ
ครับซึ่งกรอบปลอกไว้แล้ว
ไม่แต่ของเรามาเอาไปกัน
ต้องลองเอาไปกันเลยเก็บปลอกซึ่งตรงนู้นมันกรอบปลอกไว้ เลยดูลายก็อยู่
น้องใหม่นี้น้องใหม่นี้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรพี่
ฮะเครื่องตรวจหาวัตถุ
เครื่องตรวจหาวัตถุ
โลหะ
ที่น่าขึ้นอยู่เพื่อ
เอา ชื่อผู้บวชหรือยัง
คะ
เอาชื่อแล้วยัง
มีแล้วค่ะ
น้องมัน เลยตรงนี้ตอนนี้
รอยกระสุน
นี้น่าจะทะลุ
แต่ว่ามันอยู่ทุกมุมเลยใช่ไหมเนี่ย
ไหน
ในการยิงนะคะ
มัน ไม่รู้กี่คนอันนี้
ทางออกใช่ไหม
คนละขนาด
ทางออกนะ อันนี้เข้าเหรอ
เข้านี่ออกเลย
เข้าทางนั้นไม่ใช่
เนี่ยประมาณต้นกอไผ่อ่ะ ดึงมาทางนั้น
เป็นสูงนะ
สวย
ผมไม่กัดตาเลย
มันกัดตรงไหน
กัดว่า
กัดว่ากัดเนื้อเนี่ยกัด
ลุมนะตอนนี้ลุมนะ
ข้องดินหนึ่ง
ใช่
ต้องเลย